โชนันเบมาเร่ถูกตัดโดยบาบะ สุภโชคให้บอลทำชิงกันตรงนี้แทงสวยเลยครับ โอกาชิวะ ได้บอลเล่นสั้นๆกับอาราโนะมีสุภโชครออยู่ครับขึ้นบอลซ้ายครับสุภโชคสารชาติพาบอลจี้เข้าไปในกรอบแล้วโยกซัดเลยครับติดเซฟโอ้ไปติดเซฟมาวาทาริแล้วโดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับ
โอ้โหแล้วเป็นการจบสกอร์หนแรกของสุภโชคสารชาติด้วยครับด้วยเท้าซ้ายครับทาคุมะอาราโนะครับไหลไปกับสุภโชคนะครับพยายามที่จะพาบอลลากเข้าไปครับก่อนที่ยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่ามันยังไม่ห่างตัวมาวาทารีครับ นี่ครับ สายตานี่จ้องแล้วนะครับพยายามจะโยกหลบทางโกกิทาจินะครับสุดท้ายตัดสินใจยิงด้วยซ้ายครับเสาแรกครับ
หยอดมาในกรอบตรงนี้ถูกเคลียร์ไว้ก่อน สุภโชคจับหมีลั่นยัดเลยครับอย่างติดสกิลกะ ลูคัส เล่นกับเซยะบะบะแทงตรงกลางสุภโชคพลิกพลิกแล้วยิงตรงนี้ไปติดตัวมาวาทาริครับรับเอาไว้ได้ครับมาวาทาริ
โอ้โหจังหวะพลิกบอลเนี่ยสวยแล้วนะครับสุภโชคสารชาตินะครับแต่จังหวะยิงเนี่ยยังยิงไปติดมาวาทารีครับเกือบเบิกสกอร์ได้อีกแล้วครับ เนี่ยครับจังหวะที่พลิกบอลเนี่ยโอ้โหหนีทางคิมินแต่นะครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ถือว่าพลิกได้สวยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะยิงครับแต่ว่าไม่ได้หนีตัวทางมาวาทารีครับ
มิยาสวะ ให้สุภโชคไหลบอลลูกนี้แล้วโอกาชิวะพยายามที่จะเบิ้ลคืนให้กับสุภโชคครับ สุภโชค เกี่ยวบอลตรงนี้ปั๊มได้ด้วยครับสุภโชคสารชาติสุภโชคมองนะครับไหลต่อให้กับซึงะซึงะเปิดมาตรงนี้มงย้อนคืนกลับมาครับ ให้กับอาซาโนะครับ เปิดย้ำขวางเข้าไปอีกทีนึงก็ยังติดอยู่ ยืนรับกันดีเลยครับสุภโชค หยอดมาหน้าประตูไม่แม่นครับติด โดนไม่เต็มแต่ว่าสุภโชคเก็บตกตรงนี้ครับสุภโชค เล่นกับเซยาบาบะ บอลสวนยาวๆสุภโชคผลักอกให้โอกาชิวะครับมาเองโอกาชิวะสุภโชคเลี้ยงลายไว้ก่อนครับโอกาชิวะมาโยกของโอกาชิวะเข้าซ้ายซ้ายล็อกซัดก็หูบอลชนเสายังไม่ออกด้วยครับโอกาชิวะยังได้ต่อ บอลเปลี่ยนออกมาซ้ายถึงสุภโชค จับบอลสุภโชคโดนตามโดยอิชิระเปลี่ยนสปีดครับ เอาไม่อยู่ครับยังได้ครองบอลต่อ ทาริก บอลไม่ฟาวครับสุภโชคสุภโชคเอาบอลมาเอง เลี้ยงรบให้กับลูคัสเฟอร์นันเดสยังมาได้ต่อให้มาถึงตรงนี้สุภโชคคลิกกันสั้นๆสุภโชคยังชุลมุนอยู่โดนรุมแล้วมีโอกาสได้จบเหมือนกันนะว่าเบาไปหน่อยครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาล ติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport